สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าย่างก็มาเล่นสวนครับ เบิ่งต้นทุเรียนน้อย ให้ปุ๋ยไปก็แตกยอดสวยเลยล่ะครับ ให้ปุ๋ยไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ยอดก็จะแตกออกจั่งซี้ล่ะครับ ยอดพุ่งแล้ว เหลือ หายามาป้องกันแมงเล่นใบครับ พวกแมลงเข้ามาทำลายใบ ตัวนี้ใบก็ดูดีเลย หลังจากแตกยอดอ่อนมาใบเขาก็เริ่ม เขียวเขาแล้วครับ ก็เริ่มสิเป็นทรงพุ่มแล้วครับ ใบเริ่มงาม เริ่มมีใบขึ้น นี่ครับ เนี่ย ยอดพุ่งขึ้นเลยครับ ยอดพุ่งสวยขึ้น เพิ่นได้ปุ๋ยเพิ่น ปลูกไว้ครับปลูกไว้ วัดจิตใจเจ้าของครับว่าสิเฮ็ดได้คือเขาบ่ ก็เริ่มงามเลยล่ะครับ ดูดีขึ้นเลย นะครับ ท่วมหัวลิบ ใบก็เริ่มสวย ทุเรียนเล็ก นะครับ หน้าฝนก็ ดูดีเนี่ย ใบเริ่มมา ถ้าหน้าแล้งก็ใบเริ่ม สิไหม้อาจจะเกิดจากน้ำ ก็มีส่วนครับน้ำมีส่วน ช่วงหน้าแล้งครับ ปลูกไว้พอได้ลุ้นครับพอได้ลุ้น ทุเรียนก็เข้า ปีสามแล้วครับนี่ครับ ต้นนี้ก็มีร่องรอยการถูกทำลาย อาจจะเป็นเพลี้ยครับนี่ครับเพลี้ย เพลี้ยกินครับนี่ นี่ครับ จะหาแนวมาป้องกันครับช่วงนี้ ต้นนี้หนักเลย โดนแมง แมลงปากกัดแหละครับ ใบสอยเบิด แต่ว่าต้นก็สวยอยู่เลยล่ะ สวยอยู่ ต้องหาแนวมาป้องกันคือว่าล่ะครับ สูงท่วมหัวลิบ ครับ ถือทำลายหลาย ช่วงหน้าฝนครับมันพ่นแมงบ่ได้ ลักษณะกับใบก็สิโดนได้กัด พูน ตามยอด ถึงแมลงปากกัดกับพวกแมงจีนูนพวกหยังนี่ครับกินมัน นี่ ตัวนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ แตกยอดออก ออกเป็นช่อเป็นช่อเลยในก้านนี่ครับยอด นี่ครับ ได้ปุ๋ย มียอดแต่ว่าก็โดนทำลาย ว่าเราไม่ได้ป้องกัน ครับ ใบก็เริ่มเขียวดีอยู่ครับ ช่วงนี้ นี่อีกต้นหนึ่งครับนี่ ต้นนี้ก็ไปบ่ทันหมู่แล้วครับแต่ว่ามีสัญญาณที่ดี เริ่มสิไปได้ละ มีใบมี ยอดขึ้นแล้วครับ หลังจากที่พวกศัตรูพืชทำลาย ใบเขาครับ ก็เลยไปสาเนี่ย ต้นนี้ที่แรกงามกว่าหมู่ครับ แต่ว่าถือ พวกศัตรูพืชทำลายครับพวกแมลงอะไรครับ แต่ตอนนี้ก็น่าสิฟื้นครับเพราะใบเริ่มเกิดแล้วครับ ที่แรกว่าแต่สิบ่รอดผมเลยตัดยอดครับ ตัดยอดออก แต่เอายอดใหม่ เออใบก็เริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยว ดูแลใหม่ ที่แรกก็งามกว่าหมู่แล้วครับต้นนี้ น่าสิรอดให้อยู่ดอกครับนี่ต้นนี้ ครับสำหรับเช้านี้ก็เอา บรรยากาศ เอายอดใหม่สวยๆมาให้เบิ่งครับขอบคุณหลายๆครับที่การรับชมครับ สวัสดีครับ